มาแล้วครับขบวนสี่หนึ่งห้านะครับผม นี่ก็ช้าอยู่ประมาณสิบสามนาทีนะครับผมกำลังจะผ่านเครื่องกั้นอัตโนมัติบ้านน้ำสวยนะครับ ตอนนี้ก็เที่ยงห้านาทีนะครับผม แสงไฟมาแล้วนะ มาละ ไม่รู้ว่าได้น้าตอมสี่หนึ่งศูนย์สามคันเดิมมาหรือเปล่านะครับผม แสงไฟมาใกล้แล้วนะครับผม มาใกล้แล้วเครื่องกั้นยังไม่ลงอ่ะ แสงไฟมาใกล้มากๆเลยแต่เครื่องกั้นยังไม่ลงนะครับผม เฮ้ย เอามาละ อ่าดูแล้วเหมือนไม่ใช่ สี่หนึ่งศูนย์สาม นะครับผม ดูเหมือน สี่หนึ่งศูนย์เก้า นะครับ ไปแล้วครับ โอ้ไม่ใช่นะครับ สี่หนึ่งสามแปด นะครับ โอ้ไม่รู้มาหนองคายแต่เมื่อไหร่นะครับผม อ่าก็เจอกันคลิปหน้านะครับผม